ไปเข้าห้องแอร์กันดีกว่า
เบาหวานความดันค่ะ มีอยู่ยี่สิบกว่าคันตอนนี้นะพอวันพอวันพุธนะ ไม่พอนั่งเลยค่ะ บางคนที่ไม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 ่นั่นมากให้เดิน บางคนที่แบบพอไหมเพราะว่าจะให้คนที่แบบ เดินไม่สะดวกจริงๆนั่งเราเลือกเลยค่ะตอนนี้ต้องเลือกคนนั่ง
แล้ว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 ถามตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้มีกี่คัน เอายี่สิบประมาณนี้ยังไม่พอเหมือนกันเลย
ไม่พอ
เพราะว่ามัน
มันมีชำรุดด้วยค่ะจริงๆมันมีสามสิบคันแต่มันมีชำรุดแบบบางบางอันนั่งไปแล้วคนไข้ตัวหนักก้นก็หย่อน
อืม
ลงไปชิดไอ้
อ๋อ
ไอ้ไอ้ไอ้คานมันอ่ะเขาก็เจ็บก้นอย่างนั้นเราก็ต้องเลือกหลายอย่างเลยคนไข้มาเนี่ย
ก่อนสิงหาเพราะสิงหาตอนนั้นพี่ทำบุญอยู่ใช่ไหมก็หลาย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 อย่างเข้ามาแล้ว แล้วตอนนี้พอดีมันมา
ราคา ค่ะแผ่นแผ่นรองคนไข้นะคะที่เอาไว้ดึงย้ายจากเตียงไปเตียงตัวช้อนคนไข้ค่ะ
ยกเลยยกคนไข้เลยแผ่นละให้หรือมันเป็นที่
อ่าค่ะหนึ่งแผ่นเนี้ยมีสองค่ะ
อืม อ๋อ
ค่ะตอนนี้เราขาดอยู่สองที่จะเป็นห้องฉุกเฉินไปนะคะแล้วก็ตรง รถเข็นนอนไม่พอค่ะรถเข็นจริงๆอ่ะ
เออเขารถเข็นนอนไม่ใช่ไม่ใช่วีลแชร์
แต่แผ่นนี้เขาเรียกแผ่นอะไร
อ๋อนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวพิจารณาง่าย
คือจริงๆแล้วรถนอนเนี่ยค่ะมันมีหลายสเปคมาก
อ๋อใช่อ๋อนี่
สองสามเดือนค่ะสองเดือนค่ะเพราะว่าเราให้ค่ะ ใช่ค่ะเราจะรู้ว่าสามารถปลอดภัย
ก่อน นี่เป็นนายกคนมาก่อนไม่ติดก็เลยสังขารเป็นทีจะขอกิโลสิบได้ใช่ไหม กิโลสิบ กิโลสิบ นายกนายก นายกมานี่เลยนายกกิโลสิบ
มาที่สมาชิกไปแล้วอ่ะ
เอาพวกพวกเราอยู่ข้างหลัง
อยู่ตรงหน้าเลยค่ะ
จับทำไมเราเชื่อ มันจะเอานั่งกูก็มีก็มี เธอจะเธอจะทำยังไงเธอรีบมาหน่อยดิเออรีบมาเลย เอาเขาต้องหลังมา รับนี่ไปก่อน เออ เสียตังค์ ได้ครับ แล้วเดี๋ยวมี เวลามันมาได้